สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูพลอยอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการสร้างสรรค์ศิลปะด้วยภูมิปัญญาค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ข้อที่1นะคะ ลักษณะและรูปแบบงานทัศนศิลป์ค่ะ เรามาทำความรู้จักผลงานทัศนศิลป์กันก่อนนะคะ โดยทั่วไปศิลปินมักสร้างสรรค์ผลงานทัศนศิลป์ในลักษณะต่างๆ ตามความถนัดของตนเอง เช่น จิตรกรรม ประติมากรรม และสถาปัตยกรรมค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ภาพเขียนฝาผนังวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะคะ เป็นประเภทจิตรกรรมค่ะ ซึ่งวัสดุที่ใช้วาดนั้นจะเป็นสีฝุ่นผสมกาวหรือไข่ขาวนั่นเอง ลักษณะเด่นของภาพก็คือหนุมานที่มีขนาดใหญ่ สวมเครื่องแต่งกายเป็นลวดลายไทย ส่วนความงดงามของภาพนี้นะคะ เกิดจากจุดเด่นของหนุมานนั่นเองค่ะ วัดร่องขุ่นจังหวัดเชียงรายนะคะ เป็นตัวอย่างสถาปัตยกรรม วัสดุที่ใช้ก็คือปูนนั่นเองค่ะ ลักษณะเด่นของผลงานนะคะ ก็คือมีลวดลายที่อ่อนช้อยสวยงาม และความงดงามของผลงานนี้เกิดจากรูปแบบของงานที่วิจิตรงดงามค่ะ ผลงานปั้นดินเหนียวนะคะ เป็นประเภทประติมากรรมนั่นเองค่ะ วัสดุที่ใช้ก็คือดินเหนียวค่ะ ลักษณะเด่นของผลงานนี้ก็คือเป็นตุ๊กตาเด็กไทยนะคะ ความงดงามก็คือเกิดจากการปั้นที่มีรายละเอียดในผลงานที่สมบูรณ์นั่นเองค่ะ รูปแบบงานทัศนศิลป์ งานทัศนศิลป์มีทั้งหมด 3 รูปแบบดังนี้ค่ะ ก็คือ 1. รูปแบบเหมือนจริง 2. รูปแบบตัดทอน และ 3 รูปแบบตามความรู้สึกค่ะ มาดูรูปแบบเหมือนจริงกันก่อนนะคะ เป็นการสร้างผลงานที่เสมือนจริงตามที่ปรากฏ เช่น วาดภาพเหมือนคน ภาพเหมือนสัตว์ ภาพทิวทัศน์ งานปั้นรูปบุคคลสำคัญ งานปั้นรูปสัตว์ต่างๆ เป็นต้นค่ะ รูปแบบตัดทอน เป็นการสร้างผลงานในลักษณะบิดเบือนไปจากของจริง โดยลดทอนรายละเอียดต่างๆลง และเน้นที่ความคิดของศิลปินมากขึ้นค่ะ รูปแบบตามความรู้สึก เป็นการสร้างผลงานที่ไม่มีรูปแบบและเรื่องราวเหมือนจริง แต่มุ่งอารมณ์และความรู้สึกของศิลปินเป็นหลักค่ะ 2. แหล่งเรียนรู้งานทัศนศิลป์ ประกอบด้วย 1. แหล่งเรียนรู้งานทัศนศิลป์ในชุมชน ยกตัวอย่างเช่น วัด ห้องสมุดชุมชน เป็นต้นค่ะ 2. นิทรรศการงานศิลปะ เช่น พิพิธภัณฑ์ท้องถิ่น หอศิลป์ ศูนย์วัฒนธรรม เป็นต้นค่ะ 3. วิธีสังเกตและบรรยายงานทัศนศิลป์ หลักการสังเกตและบรรยายงานทัศนศิลป์มีวิธีการดังนี้ค่ะ 1. สังเกตลักษณะของผลงานว่ามีลักษณะรูปแบบการนำเสนออย่างไร 2. สังเกตแนวคิดศิลปินว่าต้องการสื่อความหมายใด 3. สังเกตเทคนิคการสร้างผลงาน 4. วิเคราะห์ทัศนธาตุการจัดภาพของผลงาน 5. ประเมินผลงาน เช่น ข้อดี ข้อด้อย การจัดองค์ประกอบ คุณภาพของชิ้นงานค่ะ อย่าลืมทบทวนบ่อยๆนะคะเด็กๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ